เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันครับผม อะโวคาโดพันธุ์นี้จะติดดอกค่อนข้างหลายชุดนะครับ มีลูกใหญ่ลูกเล็กๆ ทำให้ได้กินประปรายตั้งแต่ ช่วงกลางปีไปจนถึงปลายปีเลยครับ ลูกเล็กๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็ลูกเล็กๆ น้องเหมียวก็มาชมด้วยครับ โดยปกติเนี่ย ปีกว่าๆเขาก็จะเริ่มติดดอกครับผมถ้าเกิดสมบูรณ์ นี่ครับอันนี้ลูกเล็ก ติด ค่อนข้างหลายชุดครับ ทำให้มีได้กินประปรายไปเรื่อยๆ